อยู่กับเอิญขายฟอร์ดนะคะ และวันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะน้องเอิญเตรียมรถส่งมอบนะคะ ให้กับคุณลูกค้าคนสำคัญนะคะ ที่ติดตามน้องเอิญมาจากช่องทาง YouTube นั่นเองนะคะ ที่ช่องเอิญขายฟอร์ดนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สานิตนะคะ แล้วครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube น้องเอิญนะคะ จนถึงขั้นตอนได้ส่งมอบรถกันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้ามีฤกษ์นะคะ มารับวันที่ เก้า นะคะ เดือน ห้า นั่นเอง ในโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ส่วนลดราคาตัวรถ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะคะ และในรุ่นนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ ชื่อรุ่นนะคะ Everest สิบ นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองนะคะ และตัวนี้ให้แรงม้าเรามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ในโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ในคันนี้ลูกค้ารับไปนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะพร้อมชุดแต่งนะคะ รอบคันแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องเอิญจะพามาชมนะว่าในรุ่นนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ก็คือในตัวของกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นในตัวของกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ เป็นแบบใหม่เลยนะ สีดำเงานั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงอีกเช่นเคยค่ะ ระบายในตัวของความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้ดีนะคะ หล่อและยังมีประโยชน์อีกนะส่วนด้านบนก็จะเป็นในตัวของไฟนะคะ ตกแต่งนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นไฟสีส้มหรือว่าไฟสีขาวนะคะ ตรงนี้ request ได้เลยนะคะ น้องเอิญสามารถดัดแปลงในตัวของตัวไฟนะคะ มีแบบให้แต่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกดูแล้วแต่ความชอบแจ้งน้องเอิญได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ น้องเอิญก็เพิ่มเติมในตัวของตัวหนังสืออะคริลิกค่ะคำว่า Everest นะคะ เป็นฟอนต์เดียวของศูนย์ฟอร์ดเลยนะ เบิกจากศูนย์แท้นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วในตัวของคำว่า Everest ตัวนี้นะคะ จะมีอยู่ในรุ่นเดียวก็คือในรุ่น Everest Sport นั่นเองนะคะ แต่ในตัวเทนนะคะ ก็สามารถติดได้เหมือนกันเนาะอ่ะและไฟด้านข้างค่ะ ไฟด้านข้างตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวทรงหยดน้ำนั่นเองนะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าทรงหยดน้ำนะ ในตัวไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นออกประกายสีฟ้านะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะขึ้นในตัวของรูปภาพนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเวลาไฟตัวนี้ติดตอนกลางคืนจะเป็นสีอะไรนั่นเองนะคะ เลือกได้เหมือนกันเนาะว่าอยากได้เป็นไฟสีส้มหรือว่าไฟสีขาว หรือว่าจะเป็นไฟสีฟ้านะ แบบที่น้องเอิญกำลังจะขึ้นโชว์ให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนั่นเองเนาะอ่ะ และด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นในตัวของชุดแต่ง Victor วี สอง นะคะ ตัวนี้ทำสีพิเศษนะคะ เพราะว่าตรงอกเขานะคะ จะเป็นดำเงาหมดเลยนะ ตัดกับในตัวของสีขาวนะคะ ตัดกับตัวรถนะทำให้ในตัวของหน้าตัวรถของเรานะคะ ดูหล่อแล้วก็ยังมีมิติอีกด้วยนะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นแบบสีเดิมนะ มันก็จะเป็นในตัวของเอ่อออกเทาด้านๆนะคะ ตัดกับในตัวของสีดำด้านแล้วก็สีขาว แบบนั้นก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องเอิญได้นะอ่ะ สีดำเงาก็สวยไปอีกแบบนึงเหมือนกันเพราะว่าตัวรถเรามันสีขาวมุกเนาะตัดกับในตัวสีดำเงาค่อนข้างออกมาแบบกลมกลืนเลยทีเดียวหล่อด้วยนะคะดูมีมิติ ส่วนไฟด้านหน้าไฟด้านหน้าน้องเอิญก็ติดในตัวของครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะกันรอยเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคันนี้เราจะเน้นโทนดำเงานั่นเองเนาะและในตัวไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะติดให้อัตโนมัตินะคะเป็นตัวไฟหน้าออโต้เนาะติดให้อัตโนมัติเวลาเราอยู่ในที่สว่างค่ะและเออเขาเอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าดับให้อัตโนมัติเวลาเราอยู่ในที่สว่างและติดให้อัตโนมัติเวลาเราลงอุโมงค์หรือว่าอยู่ในที่มืดช้อยแรกพูดผิดนะคะแต่ว่าเป็นตัวไฟหน้า แอล อี ดี นะมาพร้อมกับในตัวของไฟตัว C นั่นเองนะคะเป็นไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะ และลงมาด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อค่ะแบบนูนะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะตัดกับตัวรถอีกเช่นเคยและรับกับในตัวของแม็กยางของเรา แม็กยางของเรานะคะตัวเดิมในตัวของรุ่น Everest สิบนะรุ่นเริ่มต้นนะคะตัวนั้นจะได้เป็นในตัวของแม็กยางเดิมขอบสิบแปดนั่นเองนะคะตัวนี้น้องเอิญ up size ให้เป็นขอบยี่สิบเลยนะคะในตัวของสเปคยางก็จะเป็นในตัวของยางซูแม็กนะคะดอกยางออฟโรดเนาะตัวสเปคยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะตัวนี้ก็วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลยนะคะเป็นในตัวของดอกยางออฟโรดนะคะคุณภาพในการใช้งานค่อนข้างโอเคเลยนะและในตัวแม็กนะคะเป็นตัวตัวนี้เขาเรียกว่าแม็กลายมาเวลเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านออกเงาเงานิดนึงนะคะ เขาไม่ได้เรียกเงาสิเขาเรียกเหมือนว่าจะเป็นพื้นมันมากกว่านะคะไม่ได้ดูแบบว่าด้านจนเกินไปนะคะก็จะเป็นเว้านะคะตามก้านนะคะทำให้ในตัวของลายแม็กดูมีมิตินะคะและในตัวของก้านแม็กก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะทำให้รูปทรงนะคะดูสปอร์ตแล้วก็แข็งแรงด้วยนะอ่ะ ส่วนช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมนะคะการรับประกันนะคะห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลตัวนี้ยังมีให้กับคุณลูกค้าอยู่นะไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้โหลดลงนะคะตัวนี้ช่วงล่างเดิมเลยอะและในตัวของรุ่น Everest สิบ ตัวกระจกหูข้างนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นขาวมุกแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับในตัวของไฟเลี้ยวนะคะส่วนกระจกด้านในนะคะเป็นปรับไฟฟ้านะคะสามารถปรับได้ตรงฝั่งคนขับเลยนะตัวนี้แล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วยอะ แล้วก็ ด้านข้างตัวคิ้วกันสาดตัวนี้น้องเอิญติดตั้งเป็นของศูนย์แท้ให้กับคุณลูกค้านะจะมีขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะป้องกันในตัวของพวกละอองฝนเวลาเราลดกระจกลงเนาะไม่ให้ในตัวของพวกเม็ดฝนนะคะเข้าคอนโซลด้านในเรานั่นเองส่วนในตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยนะคะตัวนี้นะคะกรองแสงได้ดีเลยนะคะตัวนี้และมีการรับประกันให้คุณลูกค้าด้วยเจ็ดปีนั่นเองไม่ว่าฟิล์มจะเป็นฟองอากาศหรือว่าเป็นรอยย่นนะคะโทรหาเอิญได้เลยตัวนี้เราจะเคลมให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะเพราะว่ามีตัวรับประกันอยู่นั่นเองอะ แล้วก็ ตัวเบ้ารองมือจับค่ะเป็นสีดำเงานะกันในตัวของเอ่อเครื่องประดับนะคะที่เราใส่นิ้วไว้แล้วเวลาเราจะล้วงเปิดประตูนะคะไม่เอ่อทำให้ในตัวของพวกเครื่องประดับเหล่านั้นนะคะขูดตัวสีตัวรถเรานะตัวนี้ก็ป้องกันได้ดีเลยเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Everest สิบเอิญจะบอกว่า จะมีในตัวของกุญแจรีโมทค่ะมาให้สองดอกนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถปลดล็อกนะคะจากกุญแจก็ได้นะคะหรือว่าล็อกรถผ่านกุญแจก็ได้เปิดฝาท้ายผ่านกุญแจได้นะคะเพียงแค่เราพกไว้แบบนี้ สังเกตว่าที่มือจับเรานะสองฝั่งจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะตรงเบ้ารองมือจับอยู่เวลาลูกค้าล็อกรถแตะแค่นี้ได้เลย สังเกตไฟจะขึ้นเดี๋ยวน้องเอิญจะตั้งค่าที่กระจกให้นะเพราะเวลาล็อกรถนะคะตัวกระจกมันจะพับให้นะตัวนี้สามารถตั้งค่าได้เนาะอันนี้เวลาล็อกนะคะอ่ะสังเกตได้ไงว่ารถล็อกแล้วหนึ่งเลยคือสังเกตที่หูกระจกหูกระจกจะพับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ตั้งค่ามันเลยไม่พับสังเกตที่ประตูด้านหลัง ล็อกแหละ เวลาเราจะเปิด แค่ล้วงอ่าเปิดแล้ว ถ้าเวลารถเปิดหูกระจกมันก็จะอ้าออกด้วยนะคะใช้งานง่ายๆนะแบบนี้นะ ส่วนด้านในค่ะ Everest เทนรุ่นเริ่มต้นนะคะได้ในตัวของเอ่อพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและหน้าจอปัดด้านหลังนะคะแบบดิจิตอลนะคะแล้วก็ในตัวของหน้าจอกลางค่ะ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยนะคะและเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะส่วนภายในนะคะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะไม่ใช่เบาะผ้านะตรงนี้ลูกค้านะคะหายกังวลได้เลยมีในตัวของเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะโหมดการขับขี่นะคะทั้งหมดสี่โหมดเลยนะคะโหมดประหยัดปกติถนนลื่นลากจูงนะคะมีให้คุณลูกค้าได้เลือกปรับตามในตัวของเอ่อการขับขี่บนท้องถนนของเราได้เลยนะคะตัวนี้นะสามารถกดได้โดยที่ไม่ต้องจอดรถนั่นเองเนาะและแอร์ให้ถึงแถวสามเลยไม่ต้องกลัวร้อนนะคะเพราะว่ารถฟอร์ดนะจะบอกว่าแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> ถึงต้องห่มผ้ากันเลยทีเดียว อ่ะ และด้านหลังตัวฝาถังน้ำมันนะคะตัวถังน้ำมันของเราจุได้ทั้งหมด แปดสิบ ลิตรเลยนะน้องเอิญแนะนำเติมเป็นในตัวของดีเซล บี เจ็ด นะคะเพราะว่าจะช่วยถนอมเครื่องยนต์นะคะในรถเรานะคะอย่างดีเลยอ่ะและมาด้านหลัง ด้านหลังนะคะจริงๆไฟตัว Everest เทนจะไม่ใช่แบบนี้นะแต่ตัวนี้นะคะน้องเอิญนะคะติดตั้งเป็นในตัวของไฟ signature นะคะที่อยู่ในรุ่น Everest Titanium Everest Sport นะให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะคะตัวนี้เป็นโคมที่เบิกจากศูนย์แท้นะคะแบบนี้เลยและติดในตัวของคาดคำว่า Everest มีไฟให้กับคุณลูกค้าด้วยนะและตัวนี้ก็จะมีในตัวของกล้องนะคะมองหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะใส่เกียร์ อาร์ ตัวกล้องจะไปแสดงผลที่หน้าจอกลางนั่นเองนะคะและเพิ่มเติมติดตัวในคำว่าสปอร์ตค่ะอะคริลิกนะคะด้านหลังฝาท้ายแล้วนะคะแล้วก็ซ้ายขวาด้านหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็ลงมาลงมาจะเป็นในตัวของเซ็นเซอร์ค่ะ จะแจ้งเตือนเขาเรียกว่าจะเป็นเสียงเนาะเวลาเราใส่เกียร์ อาร์ แล้วถอยหลังมันจะเป็นเสียงนะคะแจ้งเตือนแจ้งเตือนด้านในนะคะพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่ขึ้นให้ว่าระวังสิ่งกีดขวางนะคะที่อยู่ด้านที่อยู่ทางด้านหลังรถเรานั่นเองเนาะและลงมาก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตค่ะชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองมาพร้อมกับท่อคู่นะคะแปดเหลี่ยมตัวปลายท่อเป็นโครเมียมนะคะส่วนด้านล่างนะจะเป็นดำเงานะคะตัดกับสีดำเอ่อตัดกับสีขาวนั่นเองนะคะซึ่งจะเหมือนด้านหน้าเลยนะคะจะเป็นมาทั้งเซ็ตแล้วก็เป็นมาเป็นชุดนั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกัน จริงๆ ฝาท้าย Everest สิบนะ จะเป็นในตัวของโช้คนะคะ เวลาเรากดแล้วเราต้องช่วยมือพยุงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้น้องเอิญติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าไป ปึ๊บ อ่า เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ ที่น้องเอิญติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะ สามารถเปิดจากทางรีโมทได้นะคะ เปิดจากทางคอนโซลด้านหน้าได้ และเปิดจากทางด้านหลังได้นะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะ และในตัวนี้ก็มีการรับประกันให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะ ต่อไปนี้ลูกค้าไม่ต้องมาคอยแบบยกแล้วนะ แต่ว่าแล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้านะคะ ว่าชอบแบบไหน เราไม่เอาฝาท้ายไฟฟ้าเป็นไปเป็นทดแทนเพิ่มเติมไปตัวสิ่งอื่นก็ได้นะ สามารถได้เหมือนกันนะคะ เวลาเราปิดก็แค่นี้เลย ปึ๊บ อย่างเท่ อ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในรถ Ford คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งโปรโมชั่นนะคะ โทรหานะคะน้องเอิญได้ก่อนนะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สามารถทักถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะ ว่าในรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นยังไง การผ่อนยังไง การดาวน์ยังไงนะคะ ชุดแต่งได้แบบนี้เลยไหม เรามีในตัวของโปรโมชั่นนะคะ หลาย ๆ โปรโมชั่นนะคะ อธิบายให้กับคุณลูกค้านะคะ ว่าประมาณไหนยอดผ่อนประมาณไหน สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะคะ น้องเอิญจะประจำอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ ตลอดเลย ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ สามารถแวะเข้ามาหาน้องเอิญได้เพราะว่าน้องเอิญจะมีรถทดลองขับนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะได้ลองทดลองก่อนว่าช่วงล่างโอเคไหมนะคะ เพราะว่าจะได้ตอบสนองการซื้อเนาะเวลาเราจะซื้อรถเราก็ต้องได้ลองขับก่อนว่า feeling เราชอบหรือเปล่าอารมณ์เราได้ไหมนะก่อนที่จะไปลงลึกในตัวของพวกแคมเปญชุดแต่งนะคะ สามารถคุยกันก่อนได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในการแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะน้องเอิญมีการรับประกันนะคะ ชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้านะคะ เวลามีปัญหาเข้าเคลมประกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านประดับยนต์นะคะ เพื่อเข้าติดตั้งหรือว่าแก้ไขเนาะตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าไปอีกหนึ่งนั่นเองสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดอย่าลืมนะโทรหาน้องเอิญนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ แล้ววันนี้น้องเอิญขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรส่งมอบรถคันไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ